ปบุญเป็นบุญมากี่กับกี่กันแล้ว นรกเป็นนรกสวรรค์เป็นสวรรค์มากี่กับกี่กันแล้วอย่า ตั้งตัวเป็นคนอาถรรพ์ชาญชัยไปลบล้างบาปบุญนรกสวรรค์ว่าไม่ให้มี แล้วสร้างบาปสร้างกรรมขึ้นภายในตัวจนกระทั่งหาบไปไม่ไหวต้องลงไปสู่นรกให้ทางนรกช่วยหาบช่วยหามละให้ซึ่งมีแต่ฟืนแต่ไฟนรกซึ่งเป็นไฟของกรรมตัวเองนั่นแหละ เผาแหลกอยู่ภายในนรก เมื่อยังไม่สิ้นกรรมเมื่อไรแล้วไฟจะเผาอย่างนั้นไฟนรกเหมือนไม่เหมือนไฟในเตาเรานะ ไฟในเตาเราที่หุงต้มแกงกันทั่ว โลกนี้ไม่ได้ร้อนเหมือนกับไฟนรกไฟนรกนี่ร้อนกว่ากันร้อยเท่าพันทวี แล้วก็ไม่ยอมให้ตายด้วย ทุกขนาดไหนต้องถือกรรมเป็นกฎเกณฑ์เมื่อกรรมยังไม่สิ้นทุกขนาดไหนต้องยอมเสวยกรรมสมกับว่าใจไม่ตายนั่นเอง อยู่ในนรกใจก็ไม่ตายไปตกนรกหมกไหมอยู่ใจก็ไม่ตายจึงต้องยอมเสวยกรรมไปกี่กับกี่กัน จนกว่าจะพ้นจากกรรมนั้นแล้วพ้นขึ้นมาเป็นลำดับลำดาจากนรกหลุมใหญ่หลวงแล้วก็มานรกหลุมถัดกันลงมาถัดกันลงมาท่านแสดงไว้ในธรรมด้วยความแน่วแน่จากพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ว่านรกนั้นมี25หลุมฟังสินะ นรกนั้นเครื่องเผาสัตว์สถานที่เผาสัตว์ ไม่ว่าหลุมใดเผาเหมือนกันหมดเป็นแต่เพียงว่าเผาหนักเผาเบาเผามากเผาน้อยต่างกันเพียงเท่านั้นอายุของนรกหลุมนั้นๆก็มีอายุยืนสั้นต่างกันอายุของ นรกหลุมที่หนึ่งนั้นกี่กับกี่กันให้สัตว์ทั้งหลายที่กล้าหาญชาญชัยลบนรกว่าไม่มีนั่นแหละ ไปตกนรกหลุมที่ว่าไม่มีเพราะปฏิเสธนรกว่าไม่มีแล้วย่อมกล้าหาญชาญชัยต่อการทำบาปทำบุญจนไม่มีประมาณ เวลา ผลมันปรากฏขึ้นมาเจ้าของก็รับบาปรับกรรมอย่างไม่มีประมาณกับได้กันใดกำหนดไม่ได้ต้องเอากรรมเป็นเครื่องกำหนด ถ้าสิ้นกรรมเมื่อไรแล้ว ก็พ้นจากนรกขึ้นมาเปะจากกรรมหนักเป็นกรรมเผาเป็นกรรมผ่อนกรรมเบาขึ้นมาเลื่อนมานรกหลุมนั้นๆจนกว่าจะได้พ้นขึ้นมาเป็นมนุษย์ เหล่านี้เสวยกรรมมานานเท่าไหร่นี่ละอำนาจแห่งใจที่ไม่ตายต้องเสวยกรรมตลอดมา จนกระทั่งมาเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกประเภทต่างๆโดยลำดับดังที่กล่าวนี้แล้วก็มาเป็นสัตว์เป็นคนสัตว์ก็ไม่มีจำนวนว่ามีมากมีน้อยเท่าไหร่ สัตว์ในโลกนี้จิตดวงนี้ไปเกิดได้ทุกแห่งทุกหนไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะไปเป็นสัตว์ประเภทใดเปรตประเภทใดผีประเภทใดผีมีหลายประเภทเปรตท่านบอกมีถึง13จำพวก จำพวกที่ร้ายแรงก็มีจำพวกที่เบาจนกระทั่งถึง13จำพวก จำพวกที่ได้รับ บุญกุศลที่ญาติโยมพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายทำอุทิศไปให้นี้มีจำพวกเดียว คือปรัตตุปชีวีเปรต เปรตพวกนี้เป็นผู้สามารถที่จะรับบุญและกุศลที่ประชาชนพี่น้องพ่อแม่ทั้งหลายทำบุญอุทิศให้ตามที่เราทั้งหลายทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย เช่นทำบุญครบ50 ปีบ้าง100 ปีหรือกำหนดกฎเกณฑ์ตกลงกันเมื่อใดทำบุญอุทิศไปให้เปรตเหล่านี้ได้รับ แล้วสามารถไปสวรรค์ได้จากอำนาจแห่งทานของญาติมิตรที่อุทิศไปให้เปรต12จำพวกนั้นไม่มีทางจะได้รับขอให้พี่น้องทั้งหลายทราบไว้อย่างถึงใจเพราะธรรมะนี้พระพุทธเจ้าแสดงอย่างถึงใจมาแล้วทุกๆพระองค์ไม่เคลื่อนคลาด การสอนธรรมให้โลกได้เห็นทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วนั้นสอนมาด้วยความรู้แล้วเห็นแล้วทุกอย่างประจักษ์ในพระทัย พระทัยคือใจ ประจักษ์ใจมาด้วยกันทุกๆพระองค์จึงนำมาสอนโลกทั้งหลายแบบเดียวกัน ไม่มีผิดเพี้ยนต่างกันแม้นิดหนึ่งบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายนำธรรมมาสอนโลกสอนแบบเดียวกันหมดเพราะท่านรู้แบบเดียวกันเห็นแบบเดียวกัน นำมาสั่งสอนก็สั่งสอนแบบเดียวกันทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่ว ฝ่ายดีสั่งสอนให้อบรม